สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับมาชมพระเครื่องหลวงพ่อคูณสวยๆนะครับ องค์นี้เป็นพระเครื่องหลวงพ่อคูณนั่งพานชนะมารกรรมการโลมโค้ดเลี่ยมทองนะครับ เป็นเหรียญที่สวยงามเหรียญหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับ ฟอร์มสวยแบบนี้นะครับ องค์นี้จมูกโด่งปี๊ดเลยครับ นี่ครับ องค์นี้จมูกโด่งปี๊ดมาพร้อมต่อโค้ดหกโค้ดครับ บล็อกหลังหมูจุดนะครับ บล็อกหลังหมูจุดนะครับ แบบนี้เลยครับ สวยสดงดงามนะครับ องค์นี้ นี่ครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะเช่าพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับ ลองศึกษานะครับ ผมจะพยายามอัพพระเครื่องหลวงพ่อคูณให้พี่ๆได้ดูหลากหลายนะครับ ที่ผมจะมีกำลังเช่ามานะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะปล่อยพระเครื่องหลวงพ่อคูณส่งรูปภาพมาได้นะครับ ผ่านทางไลน์แอดนะครับ โอเคครับ กราบขอบคุณครับ สวัสดีครับ